สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ นาริตะคะ FC ถามว่านาริตะทำอะไรคะ
ไปแล้วปวดไปแล้วไปแล้วไปแล้วเย้เย้เย้
คนหู้อีหลีค่ะพี่น้อง บอค่ะบอมันยุ่งกัดเด้อันเพิ่นเหรียญน้ำลายเจ้าของ ตะ
ไข่
น้องเกียว คนหล่อแลนหัน <laughs> น้องเกียวเล่นน้ำลายตัวเองหน้าเลยแดงครับผมเป็นแพ้น้ำ
เนี่ย
อะไรคะ
ป้าอันนี้คือหมอหนูหนูก็นั่ง
ค่ะ
ป้าหนูก็นั่งตรงไหนหนูจะเอานั่งตรงไหนป้าจ๋า
วันนี้คนสวยไปโรงเรียนอยู่จ้าเพนเหลือตะบายโมงจ้า
ป้าจ๋าหนูนั่งตรงไหนหนูนั่งกับเสียกู
มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะมาค่ะ
เอาก็เอาของมาจะเอาของมาจะใส่ตรงนั้น
ไป
เอาของมาตรงนั้น
ค่ะลูก
เอาหมอนมาใส่ของ
เอาของป้าได้ล่ะ
อันนี้มันคือของหนู
โอ้ย
ของหนูของหนูเนี่ย
เอา
แม่
ไปหาหมอนมาให้ป้าสิเร็วๆ
เอาก็หมอนมาเหรอ
เร็วๆเกียวครับ
จับแป๊บนึงเหรอ
ตาเอ๋ เกียวก็นั่งรถเก่งเก่ง อาเกียวคนหล่อครับ พวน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  โอ้ยขี่รถแข่งกัน โอ้ย หมอเกียวนาริตาเมียนจ้า สวัสดี FC 1,400 ท่านค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้เกียวเกียวคนหล่อด้วยนะ เกียวครับมาหาป้าครับลูกมา
เราต้อง ไปสู้ของพี่ก่อนทุกคน เราต้องไป ดู โทรศัพท์
ป้าได้อะไรกินกินก็จับกันนาริตาจ้ะ กินก็จับ
ขี่รถรอบสนามปัจจุบัน อันนี้เรื่องของ อันนี้ของคนหล่อนะ
นาริตาไปอยุจ้าเพนเหลืองเยี่ยนบ่ายโมงจ้ามื้อนี้พวกรุ่นพี่เขาค่าย เลยแต่ไปรับบ่ายโมงตรง แต่ไปปลุกเอาซ้ำเพราะเด็กตื่น มาสางนอนเว้นเถอะมื้อนี้ สวัสดีค่ะคุณย่า
ที่ระวังนะโตเกียวหลวงพี่นะ
โตเกียววิ่ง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  โตเกียววิ่งเลยครับผม พวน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 
ยังกลับเร็วแล้วนะ
น่ารักจังที่ตะน้องเกียวคุณป้าคนหล่อเดินรอบบ้านแม่นค่ะคุณอยากคนดังอะไรเดี๋ยวได้แต่ว่าเพิ่นให้นั่งกันเป็นได นั่งไปนั่งมากับไงปางงางงวยตุ่ม งวยตุ่มบ่ลูก
ใครอ่ะ
น้องเกียวอ่ะ
ใครจับ
น้องเกียวนั่งเองเมื่อคืนนี้ไงที่แต่ไม่เห็นน้องนั่งหรอ
บ่ท่านไหนอัน ตายเนี่ยมึง
เออ
อ๋อใคร
เมื่อวานทายย่อมย่ำคำ
ไม่
แต่ยามคำขวบเก่า
อะไร
มีใครจับ
ฮะ
มีใครไหม
นี่ไงถาม FC ซิมีใครจับน้องไหมคะ เอาขอหัวใจรัวๆหน่อย
มีใครจับน้องไหมคะ
ไม่มีค่ะน้องนั่งเองค่ะลูกน้องเก่ง
เอาก็ลุงล่ะ
ก็ลุงก็นั่งดูเหมือนกันลุงก็ไม่ได้จับที่โตเกียวนั่งเอาเอง
นาริตะ
นาริตะก็เล่นของนาริตะไปค่ะ นาริตะก็วิ่ง
นาริตะก็ไม่ขับรถมาก็น้องก็เกียวน้องก็เกียวร้องไห้ไงแม่
น้องไม่ร้องไห้ค่ะลูกน้องหงายป่างางต้มเลย
น้องเอาหัวลงใช่ไหมเราก็เอาหัวลง
ขาซี่ป่างางเลย
ขาพี่แล้วก็
เกี่ยวขามาลงมา <laughs> ลิตาย่าแก้วว่าจำย่าได้ไหมคะ จำได้ไหมคะลูก
ไม่ได้
อ๋อคือสิไม่ได้ได้ค่ะ ทำทาบอกได้เจ้านะ ยายแอลน่ารักเลี้ยงเด็กดีๆโตเกียวติดยายแอลเด้ มือซอยเห็นยายแอลมาอัน ยิ้มมุยมุย
โอ้โห
เกียว
เนี่ยจีเกอร์ทำไมมันทำแบบนี้ จีเกอร์เนี่ย ต้องจ๋าลุงยังเป็นขี้
ฮะ
ยังเป็นขี้ ยังเป็นขี้
เอาแพมเพิร์สมาค่ะลูก
โอเคค่ะป้า
มันอยู่ในเปน้องเกียวนะคะแพมเพิร์สหนูนะ นั่นค่ะนั่นค่ะลูกเงินนะอยู่ในเปน้องเกียวหาเอา เห็นไหมนั่น
ใส่
แพมเพิร์สหนูค่ะแพมเพิร์สหนูอันนั้นของน้องค่ะของหนูหาของหนู ของหนูแต่นั่นแหละค่ะ
เอาตัวเล็กนะ
ค่ะตัวเล็กนั่นแหละ
ทำไมป้าเอาใส่ตัวเล็กหนูอ่ะ
เอ้า ป้าซื้อไว้ฉุกเฉินไงคะ
ก็จะเอา ตัวใหญ่ๆหนูยังไม่ตัวใหญ่เลย
ตอนนี้หนูผอมแล้วลูกใส่ตัวใหญ่ไม่ได้ต้องใส่ตัวเล็กๆ XXL ก็พอค่ะ
เดี๋ยวถ้าเราอ่ะกินผักแข็งแรง เดี๋ยวรอนาฬิกากินผักแข็งแรงแล้วก็โตขึ้นแล้วก็ ถ่ายให้พด ตัวใหญ่
ค่ะสวยด้วยไหม
ๆสวยเอวสวยขา
อย่าโชว์นมค่ะ ไหนสายตูดดูซิสายตูดให้ FC ดู อ่ะร้องเพลงอะไรนะลืมพูดซิอะไรนะ แต่งตัวมาดแมน คุณปานดาราโก
ทำไมต้องทำแบบนี้ ไม่เป็นอย่างนี้
อ่ะน้องเกียวเต้นค่ะน้องเกียวเกียวเต้นด้วยครับ วันนี้นาริตะเลิกเรียนเร็วค่ะ
บ้าบอบ้าแต่คุณบ้าบละโก คุณบ้าโต ฮะแม่ อ่า ได้ไหมก็ เปอร์เซ็นต์ เกมมีไหม แต่ใจก็อาย เกมมีไหม
ถามหน่อยค่ะทำไมป้าไม่ฝึกเข้าห้องน้ำชักโครกเด็กมีอัน นั่งชักโครกนี่ตาขี่บ่ออกจ้าเพิ่นขี่ใส่ตาแพมเพิร์ดจ้าแต่ว่าถ้ายามเข้าห้องน้ำกับเข้าห้องน้ำอยู่จ้าแต่ว่าพันยามขี่นั่นเพิ่นขี่บ่อันออก ก็เลยได้ใส่แพมเพิร์ดนะจ้าเพิ่นใส่เวลาเบ่งดน ก็เลยได้ใส่แพมเพิร์ดแต่ว่า ยามเหี่ยวนั่นเข้าห้องน้ำอยู่จ้าอันนั้นลูก
เมื่อกี้แม่บอกว่าถ้าหนูใส่เพิร์ดอะหนูต้องนั่งชักโครกนะ
ค่ะ
อยู่บ้านแม่
ค่ะ
อยู่บ้านแม่ก็มีชักโครกอะเป็นเรื่องว่าหนูไม่อยาก
หนูยังนั่งไหมล่ะชักโครกน่ะเวลาเบ่งขี้น่ะ
หนูอยากแบ่งที่ตรงนี้นี่
ค่ะเพิ่นเบ่งในห้องน้ำเพิ่นฮ้อนค่ะเพิ่นเริ่มบ่อยากอันนั่งก็นั่งอยู่ บัดยามเหี่ยวน่ะก็บัดยามเหี่ยวน่ะก็บ่ได้ใส่แพมเพิร์สเด้ ก็บอกป้าอยู่ว่ายามปวดเหี่ยวนั่น อ๋อขอบคุณที่ตอบคำถามจ้า มาลูกมา มาค่ะ มาลูกมา
ของเราเนี่ย จะปลุกชักโครกเลย ปลุกอะไรอ่ะ
มาค่ะเร็วๆลูก
ผีอ่ะไอ้นี่
มานี่มานี่มานี่
มันจะปลุก สวยที่เราเอาโทรศัพท์แล้ว
อุ้ย มาเร็วๆลูก เร็วๆนี่ตา เมียจอยส่งให้กับย่านเพิ่นแล้วส่งให้ก็จะมาหลวม เบิ้งจอยถ่ายแล้วมั้ง
ต้อง ใส่จะเอา นะ
ใส่ลูกเดี๋ยว FC ว่าเร็วเร็วเร็ว FC เห็นปิ มาค่ะเร็วเร็ว เอาน้องเบงกวนแล้วบานเนี่ยเอา นี่ตาน้องเบงเหรอลูก สวัสดีค่ะ FC 1,400 ท่านสวัสดีนะคะ
แม่จับในที่เห็นแล้วอ่ะ แม่จับในที่เห็นแล้ว
อืดลูกอืด
แม่จับในที่
เกียวน้อยติดป่าแล้ว
แม่ที่จับในที่เห็นแล้ว
ค่ะอ้วนต่ำกล่องป่า
ป้าก็ดูหนูสิ
ไหน ว่าเดี๋ยวเบ่งแล้ว นั่นไงน้องเกียวเบ่งแล้วนะไปบอกยายแอลเอาน้ำมาให้ป้าเร็วยายแอลขอน้ำเช็ดตูดให้น้องหน่อยค่ะ
ต่อยัง
ไปใครบอกยายแอลในครัวเด้อ นี่ค่ะยายแอลก่อนเห็นยายแอลไหม สวัสดีค่ะไหนสำรวจซิเกียวขี้แต่ไม่ยัง ลายเหม็นขี้ก้นแห่ ติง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 ตะเลลิงติงติงเคินขี้เตะค่ะเปิ้ง บอกเห็นหรือยังลูก
ไม่ใช่ค่ะเจ๊แอลกำลังอาบน้ำอยู่
ฮะ
เจ๊แอลจะกำลังกับอาบน้ำอยู่
โอ้ยยายอาบน้ำเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
รอแป๊บนึง
สวัสดีครับ
ไม่เปิดก็เกี่ยว เกบีไหม ไปแล้วไอ ป้าเป็นตัวร้อนแม่
ตึงตึงตึงใส่ชุดรอแทเกียวป้าเจ้าเก่งจังเลี้ยงหลานครบ
เจ๊เจ๊จ๋า
สองคนเลยอะไรลูก
เจ๊เจ๊จ๋า
ป้าเจ้าถาหลานหน่อยสองคนนี่เหงาแม่นจ้า ตบมือปรบมือแปะแปะแปะเรียกแพะเข้ามา ปรบมือแปะแปะแปะเรียกแพะเข้ามา ปรบมือแปะแปะแปะเรียกคนหล่อเข้ามาชิอ้วนอ้วนอ้วน ปรบมือแปะแปะปรบมือแปะแปะปรบมือแปะแปะแปะเรียกคนหล่อโตเกียวมาชิครับผม ปรบมือแปะแปะปรบมือจ้าลูก
ป้าจ๋า เดี๋ยวเอายาหนูอยากเอายาจับใส่ตรงนี้
เดี๋ยวป้าให้กินค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวเอายายเอามาก่อน
ป้าจ๋าหนูอยากเอายามาใส่ตรงนี้แล้วก็
ค่ะเดี๋ยวป้าทำให้
เฮ้เฮีย
ค่ะอ่ะปรบมือแปะแปะปรบมือแปะแปะแปะเรียกโตเกียวมาหาป้าชิครับผม ตึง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  ใครขี้แตกครับบอก FC สิ เวลาน้องเกียวยิ้มยิ้มหวานคือป้าเจ้าเลยจ้า เก่งมากครับ
อาคุณเราฉีดยาไหม
สวัสดีอ่ะ พี่นิตาฉีดยาไหมครับ
พี่หยีให้เราอีก
เย้ อย่าฉีดยาน้องนะ อาฉีดยาน้องนะอารมณ์ดีมากครับ
เขา ค่ะ ป้าจ๋าป้าจะฉีดยาให้ป้า
ค่ะ
ป้า
อาฉีดเลยค่ะ
ป้า
เออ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  เออ
ฉีดนะ ฉีดนะ
อุ้ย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 มันจะทางตาน้องลูก เอาปรบมือปรบมือปรบมือโชว์กัน ปรบมือแปะ
โอ้ยล็อกหัวใจค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเย้เย้เย้
สวัสดีค่ะ หอมไหมป้าหอม ฉุนเลยครับผม ตึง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 ตะลึงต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 ะลึงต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 ะลึงตึงตึง ข้ามเขียวป้าเจ้าจะพาหลานมาเที่ยวกทมอีกเมื่อไหร่คะ เดี๋ยวให้รอให้ลุงเคนว่างก่อนนะคะ คุณย่า โตเกียวยิ้มหวานจะละลายนะครับผมขอบคุณครับ โตเกียวหน้าเหมือนป้าเจ๋วแล้วค่ะ ไหนดูหน้าชิ ปรบมือแปะแปะปรบมือแปะแปะแปะเรียกโตเกียวมาหาป้าชิ โตเกียวมาหาป้าชิ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ